รีบหาด่วนรับซื้อเหรียญกาญนาพิเศษแบบนี้อัลละ7แสนบาทใครมีเหรียญกาญนาพิเศษแบบนี้ห้ามพลาดต้องดูให้ได้นะครับอัลละ7แสนบาท สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ําชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลองแอดไลน์ไอดีมาเลยนะครับแอดทร0ยนน์หนะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสีดาล้านเปิดทุกวันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกาญจนาพิเศษครับเป็นเหรียญพระราชพิธีกาญจนาพิเศษที่ผมประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละเจ็ดแสนบาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับเหรียญกาญจนาพิเศษปี2539 ขายได้อันละเจ็ดแสนบาทครับวันนี้มาสายนิดนึงนะฮะพอดีไปอัดรายการมาเมื่อเช้าไปถ่ายรายการมานะครับใครได้ดูที่ดูรายการแฉนะเมื่อเช้านะครับก็คงจะเห็นผมนะครับไปออกรายการกลาาขอพระคุณนะครับบรรดามิตรรักทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมกันรับชมนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีพี่พี่ทุกท่านครับสวัสดีพี่พี่ทุกท่านครับสวัสดีพี่นงวันครับสวัสดีพี่เสกสันติฮะสวัสดีพี่สมหวังครับสวัสดีพี่อาวุธครับสวัสดีพี่เอ๋ครับพี่เอ๋มาสายครับพี่เอ๋เมื่อเช้าไปอัดรายการมาครับ ไปถ่ายรายการมานะครับรายการแฉสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีพี่อิทธิพลครับสวัสดีพี่ชัยชนะครับมาใครมีเหรียญการจนารุ่นนี้ใครมีเหรียญการจนาพิเศษแบบนี้นะครับต้องดูนะไม่ใช่เหรียญการจนาพิเศษแบบธรรมดาวันนี้เป็นเหรียญการจนาพิเศษที่หายากสุดๆฟังให้ดีครับเป็นเหรียญการจนาพิเศษที่หายากสุดๆผมประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละเจ็ดแสนบาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับ รับซื้อในราคาเหรียญละเจ็ดแสนบาทเหรียญเดียวเปลี่ยนชีวิตได้เลยเหรียญเดียวบอกเพื่อนๆพี่ๆเปลี่ยนชีวิตได้เลยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านใครมีเหรียญการจนาพิเศกรุ่นนี้ครับรบกวนกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับเหรียญที่ผมเอามาให้ดูเป็นเหรียญใหญ่นะไม่ใช่เหรียญสิบนะครับแต่มีลักษณะคล้ายกับเหรียญสิบพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับมีเหรียญการจนาพิเศษปีพศ2539แบบนี้ลบกวนกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมนะยครับ สวัสดีพี่พี่ทุกท่านครับสวัสดีพี่แม่ดาวสวัสดีพี่โจครับสวัสดีพี่วานอนสวัสดีพี่มนตรีสวัสดีเอฟซีแฟนตัวยงทุกท่านเลยครับพี่จา๋าใครมีเหรียญกาญจนาพิเศษกด9กดหัวใจรัวๆมาครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่านะคระื่องเงินครื่องกระเบื้องเครื่องไร้คมนะครับพระเครื่องพระพชาใครมีแล,ล้วอยากจะขายแอดไลน์ไอดีได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมาหาผมมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของที่ท่านส่งมาทางไลน์แล้วผมเปิดดออ่่านแล้้วไไมตบ แสดงว่าของของท่านยังไม่มีราคาขออภัยขออนุญาตไม่ตอบนะครับเพราะตอนนี้ไลน์มันเยอะมาก,กวันหนึ่งสามหมื่นึงสี่หมื่นนะมันเยอะจริงๆครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับมามีอะไรมาให้ดูวันนี้มีอะไรมาให้ดูบ้างอ,อันแรกครับ อันแรกนี่คือธนบัตร50บาทการจนาพิเศษครับนี่คือเดี๋ยวขออนุญาตออกจากซองก่อนนะครับนี่คือธนบัตร50บาทพระราชพิธีการจนาพิเศษดูผิวเผินก็เหมือนกับธนบัตรแบบปกติทั่วไปครับฟังให้ดีครับดูผิวเผินก็เหมือนกับธนบัตรแบบปกติทั่วไปแต่ธนบัตรใบนี้ครับแต่ธนบัตรใบนี้มีมูลค่าใบละ5,000บาทมีมูลค่าใบละ5000บาทใครมีแบงค์50บาทรุ่นนี้ต้องดูครับใครมีแบงค์50บบาทรุ่นนี้ต้องดูอ่ะพี่ๆดูนะพี่ๆดูครับ มันผิดปกติตรงไหนธนบัตร50บาทใบนี้ผิดปกติตรงไหนพี่ๆช่วยบอกผมหน่อยพี่ๆช่วยบอกผมหน่อยครับปกติผมจะไลฟ์ประมาณ9ก้าโมงนะครับแต่วันนี้นะฮะไปอัดรายการแฉช่องจีมเอ็มมานะครับก็เพิ่งเสร็จนะกลับมาก็เลยรีบมาไลฟ์ให้กับเพื่อนๆนะครับกลัวเอฟตจะรอเนะเพราะมีพี่ๆหลายท่านนะครับถามผมมาว่าจะไลฟ์วันไหนจะไลฟ์อีกเมื่อไหร่ครับมาครับนี่คือธนบัตรครับ50าบาทโพลิเมอร์การจนาพิเศษปี39 แบบธรรมดาใบละเจ็ดสิบาทแต่ใบนี้ใบละห้าพันครับแต่ใบนี้ใบละห้าพันเฉลยดีกว่ามันผิดปกติตรงไหนครับสวัสดีเอฟทุกท่านครับเอฟผมท่านใดที่รู้บ้างนี่มาแล้วขอบคุณครับพี่บรรยงโชคมณีครับพี่บรรยงตอบมาแล้วครับเลขบนกับเลขล่างไม่ตรงกันเพื่อนๆพืนี่ๆดูนะเลขบนนะครับหกหกเจ็ดสามศูนย์เก้าห้าอ่ะพี่ๆดูนะครับหกหกเจ็ดสามศูนย์เก้าห้าใบล่างหกหกเจ็ดสามศูนย์เก้า หกครับนี่ฮะเลขบนและเลขล่างไม่ตรงกันใครมีแบงค์ห้าสิบบาทใบนี้หรือว่าเป็นธนบัตรแบบอื่นแล้วมีเลขที่ไม่ตรงกันทั้งด้านบนและด้านล่างแบบนี้บอกเพื่อนๆพนพี่ๆตรงนี้เลยครับบอกเพื่อนๆพนพี่ๆนะตรงนี้เลยผมรับซื้อนะธนบัตรพวกนี้นะครับแบบเลขไม่ตรงกันเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะมีเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่นแบงค์สิบบาทใบนี้อย่างเช่นแบงค์สิบบาทใบนี้ครับเลขหนึ่งกับเลขศูนย์เพื่อนๆเห็นไหม เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ใครมีแบงค์สิบบาทที่ด้านหลังเป็นพระรูปทรงหมาแบบนี้ดูนะครับดูนะฮะห้ามพลาดนะเพราะท่านอาจจะพลาดก็ได้นะครับเพราะท่านอาจจะพลาดก็ได้นี่อย่างเช่นสิบาทใบนี้ถ้าเป็นสภาพใหม่ๆเนี่ยใบนึงห้าพันถึงหมื่ม 1, 5, 000, 1, 000, นนะถ้าเป็นสภาพใหม่ๆครับเลขหนึ่งกับเลขศูนย์แบบนี้สภาพใหม่ใบละหมื่นนะใบละหนึ่งหมื่นบาทครับพี่พจา๋าพ,พี่ด้านใดค,ครับที่รู้แล้วครับว่าธนบัตรสิบาทรุ่นนี้หรือธนบัตรห้าสิบาทใบนี้ที่มีราคาแพง เป็นเพราะเลขไม่ตรงรบกวนพิมก็ว่าตัวเลขไม่ตรงแล้วกดไลค์รวยๆให้ผมเลยครับลบกวนพี่ๆทุกท่านับพิมพ์คําว่าเลขไม่ตรงแล้วกดไลค์รวยๆให้ผมเลยครับสวัสดีทุกท่านับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะใครเข้ามาแล้วทักทายกัน like like. หน่อยกดไลค์กดแชร์หน่อยครับแคปเจอร์ครับแคปเจอร์เก็บไว้ดูของแบบนี้มีจริงของแบบนี้มีอยู่จริงและสามารถขายได้จริงครับมาอันดับต่อไปครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราเป็นดินครับ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราเป็นดินปีพศ2505เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาโคตรเยอะเลยเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาโคตรเยอะเลยครับพี่จ๋าพี่พี่ท่านใดครับมีเหรียญหนึ่งบาทตราเป็นดินรุ่นนี้อยู่ที่บ้านลบกวนครับลบกวนไปพี่กด9กด1ดีกว่าลบกวนกด1กดหัวใจรัวๆมาครับใครมีเหรียญตราเป็นดินแบบนี้อยู่ที่บ้านกด1กดหัวใจรัวๆมาครับไม่ต้องยอดเจดีตรงกับยอยักษ์ก็ขายได้ใหม่ๆเหรียญละพัน สภาพให,ใหม่ๆผมรับซื้อเหรียญละหนึ่งพันบาทครับมาใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทตราเป็นดินแบบนี้ลบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับลบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับมาเรามาทําความรู้จักไปพร้อมๆกันเรามาทําความรู้จักไปพร้อมๆกันครับสวัสดีพี่ๆทั้งหนึ่งพันสามร้อยท่านครับนี่เหรียญแบบนี้ขายได้เหรียญแบบนี้ขายได้ครับสวัสดีทุกท่านนะมาจากมาจากนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราเป็นดินปีพศสองพันห้าร้อยห้า เป็นเหรียญที่เราใช้ใจ่ายในชีวิตประจําวันในสมัยก่อนแต่วันนี้เหรียญน,นี้มีมูลค่าครับใครที่มีเหรียญแบบนี้เอามาขายผมบางเหรียญผมรับซื้อนะสภาพสวยๆผมรับซื้อเหรียญละพันนะใครมีเหรียญบาทตาเป็นดินแบบนี้แล้วเป็นสภาพสวยเหรียญละพันครับแต่แล้วก็แต่แล้วก็แต่ครับเหรียญรุ่นนี้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นคือนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตาเป็นดินปีพศสองพันห้าร้อยห้าร้อยห้าแต่เป็นแบบยอดเจดีตรงครับ แต่เป็นแบบพัสเสียนตรงไม่ใช่ยอดเจดีตรงใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดินรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นพัสเสียนกวางหรือพัสเสียนตรงแบบนี้ผมยินดีรับตื้อครับผมยินดีรับตื้อ1เหรียญใหม่ๆ่เหรียญละ2000เหรียญละ1 0 0 0ถึง2,000บาทใหม่ๆนะครับแต่ถ้าเป็นสภาพเก่าๆนะเหรียญน,นึ่งอยู่ประมาณเหรียญน,นึง300 500 600แล้วแต่สภาพนะครับ ใครมีเหรียญแบบนี้เอามาขายผมได้แอดไลน์ไอดีตามหน้าจอครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องไาครามนะครับเอามาขายผมได้เหรียญรุ่นนี้มีราคาต้องเป็นยอดเจดีตรงกับยอยักเท่านั้นครับรบกวนพี่ๆด้านใดครับพี่ๆด้านใดที่รู้แล้วว่าเหรียญหนึ่งบาทตราบันดินปี2 5 0 5มีราคาต้องยอดเจดีตรงกับยอยักรบกวนพิมพ์ตัวรบกวนพิมพ์คําว่าพระเสียรตรงแล้วกดไลค์รวยๆให้ผมเลยครับรบกวนพิมพ์คําว่าตรงแล้วกดไลค์รวยๆให้ผมเลยครับ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราเป็นดินแบบพระเสียนตรงนะครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนนะหยิบขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้ถ้าเป็นพระเสียนตรงใหม่ๆอัลพันใหม่ๆอัละหนึ่งพันหนึ่งสองพันบาทครับมาใครมีเอามาขายผมได้ใครมีเอามาขายผมได้จ้ามาจับมารับมาครับอันดับต่อไปครับอันดับต่อไปครับผมมีเหรียญจีนนี่คือเหรียญจีนครับนี่คือเหรียญจีนโบราณใครบ้านใดครับมีเหรียญจีนแบบนี้แล้วเป็นเหรียญจีนโบราณแบบนี้บอกเพื่อนๆเลยนะครับผมยินดีรับซื้อ ผมยินดีรับตือให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนนะครับเหรียญจีนแบบนี้อันละเป็นหมื่นอันละเป็นพันถึงอันละเป็นหมื่นครับสตาร์ทที่เหรียญละสี่พันถึงเหรียญละสามแสนสตาร์ทที่เหรียญละสี่พันถึงเหรียญละสามแสนบาทครับใครมีขอพวกนี้ผมยินดีรับตือดูแลรักษาให้ดีนะครับดูแลรักษาให้ดีเหรียญจีนพวกนี้มีค่าเหรียญจีนพวกนี้มีค่าครับมาใครมีเอามาขายผมได้แอดไลน์ดีบางบ้านเจอทีหนึ่งห้าสิบเหรียญหนึ่งร้อยเหรียญนะ บางบ้านเจอทีละ50เหรียญหนึ่ง้อยเหรียญเหรียญละ4 0 0พันถึงเหรียญละ3 0 0แสนครับเหรียญละ4 0 0พันบาทถึงเหรียญละ3 0 0แสนเอามาขายผมได้ผมยินดีรับซื้อครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านขอชี้แจงหน่อยขอชี้แจงหน่อยมีคนบอกอย่างนี้ครับคุณมณฑลารนะฮะบอกว่าโอ้ยมีแต่ส่งขายไม่ได้ขายได้สักทีคุณจะลงโพสต์โพสเพื่ออะไรพี่มณฑลารฟังผมดีๆครับคุณมณฑลารฟังผมดีๆครับ ผมเนี่ยประกาศรับซื้อในของที่ผมรับซื้อไม่ใช่ว่าผมประกาศรับซื้อเอาตรงๆนะผมประกาศรับซื้อวัวคุณเอาควายมาขายอ่ะผมจะซื้อคุณไหมอ่ะเอาตรงๆนะครับของที่ผมประกาศรับซื้อเป็นของที่หายากไม่ใช่ของที่พบเจอได้ทั่วไปของเนี่ยถ้าพบเจอได้ทั่วไปราคาจะไม่แพงไงพี่ๆฟังผมนะของถ้ามันเยอะๆเนี่ยราคาจะไม่แพงแต่ถ้าเป็นของที่ผมตามหา เอามาขายผมได้ถ้าเหมือนกับที่ผมตามหาไม่ไม่เอาขายนะพี่ต้องศึกษาให้ดีนะครับเหมือนกับที่ผมตามหาเนี่ยเอามาขายผมถ้าเอามาแล้วผมไม่ซื้อเหมือนกับผมตบหน้าผมได้เลยเอารองเท้าไปจุ่มขี้หมาแล้วมาตบหน้าได้เลยแต่ต้องเป็นตามมาตรฐานแบบที่ผมซื้อนะครับนะระวังนะดูกันให้ดีนะครับดูมาให้ดีนะสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับพี่ๆจ๋าพี่ๆทั้ง่ทั้ง1,100ท่านครับพี่ๆจ๋าน้องรบบวนครับ ผมรับซื้อจริงหรือเปล่าผมมีร้านลวงเป็นหลักแหล่งหรือเปล่าผมไว้ใจได้หรือเปล่าผมมาโกโหกหรือเปล่าลบกวนพี่พช่วยพิมพ์บอกข้างล่างหน่อยครับลบกวนพี่ๆทั้งหลายช่วยพิมพ์บอกข้างล่างหน่อยผมโกหกหรือเปล่าผมมาปั่นกระแสหลอกลวงม,มาเอายอดวิวหรือเปล่ามีตัวตนจริงหรือเปล่าเอาอย่างนี้ใครที่เคยรู้จักเคยซื้อเคยขายเคยนับเคยตามเคยตามผม รบกวนพิมพ์บอกเลยครับสวัสดีพี่พี่ทุกท่านครับสวัสดีพี่พี่ทุกท่านครับอธิบายไปก็เสียเวลามาเรามาดูกันครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับนี่คือเหรียญสิบบาทราชการเก้าเป็นเหรียญที่ระลึกที่หายากที่สุดในบรรดาตัวติดครับเหรียญ mm. สิบบาทวาะนี้ถ้าเป็นแบบธรรมดาอันละหนึ่งพันอันละหนึ่งพันแต่ถ้าเป็นแบบขัดเงาครับผมรับซื้ออันละหมื่นถ้าเป็นแบบขัดเงาเหรียญวาะนี้ผมรับซื้ออันละหนึ่งหมื่นบาทครับสวัสดีพี่พี่ทุกท่านครับ สวัสดีพี่พี่ทุกท่านนี่คือเหรียญสิบบาทวาระงานปีต้นไม้แห่งชาติประเทศไทยปีสามศูนย์ใครที่มีเหรียญแบบนี้ใครที่มีเหรียญแบบนี้บอกเพื่อนเพื่อนพี่พี่เลยถ้าเป็นเหรียญขัดเงาอัลละหมื่นถ้าเป็นแบบธรรมดาอัลละหนึ่งพันครับแคปเจอร์ครับแคปเจอร์ครับมาครับมาครับขอบพคุณครับขอบคุณพี่สุนันครับของจริงครับขอบพคุณพี่ดิพลครับขอบคุณพี่กบครับขอบพคุณครับใครที่มีเวลานะพี่จ๋าช่วยพิมพ์บอกเพื่อนๆพนี่ๆหน่อยว่าผมหลอกลวงหรือเปล่ามาครับแคปเจอร์ครับ คปเจอครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับขอบคุณพี่สมอนครับซื้อชัวร์ครับไปครับอันดับต่อไปครับอันดับต่อไปมีะายมาให้เพื่อนๆดูนี่เพื่อนๆดูนี่ผมมีแบงค์ร้อยมานี่คือธนาบัตรหนึ่งร้บาทครับนี่คือธนาบัตรหนึ่ง้อบาทราชการที่10 มองไปก็เหมือนกับธนบัตรที่เราใช้นะมองไปก็จะเหมือนกับธนบัตรที่เราใช้ครับแต่ธนบัตรบางใบฟังให้ดีครับนี่นี่ขอบคุณพี่อ้อยคลองหลวงครับขอบคุณพี่อ้อยคลองหลวงครับคุณแบงค์รับซื้อจริงขายจริงร้านเปอร์เซ็นต์ขอบคุณครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชการที่สิบใครมีแบงค์แบบนี้สภาพใหม่ๆผมรับซื้อใบละพันผมรับซื้อใบละหนึ่งถึงสองพันบาทครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทสวัสดีครับพี่ธินกรสวัสดีครับพี่ชายมาครับนี่คือธนบัตรบบาารชกกลแต ดูนะธนบัตรใบนี้มันมีตัวเลขมาอยู่ที่ด้านหลังมันมีตัวเลขมาอยู่ที่ด้านหลังครับและตัวเลขด้านหน้าและเลขด้านหลังไม่เหมือนกันเพื่อนๆพี่ๆดูนะศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์แปดเจ็ดนะครับอ่ะพี่ๆดูนะศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์แปดเจ็ดครับนี่ใครมีธนบัตรแบบนี้ผมยินดีรับตือนะนี่ตัวเลขซึมมาที่ด้านหลังแบบนี้นี่ก่อนใช้ดูเลยครับก่อนใช้ดูเลยขอบพระคุณพี่ธินากรครับขอบพระคุณพี่ธินากรที่ติดตามดูรายการแฉครับขอบพระคุณครับมานี่คือแบงค์ลอย หนึ่งใบแรกสองพันหนึ่งใบแรกสองพันแต่ต้องมีแบบนี้เท่านั้นคือมีตัวเลขอยู่ที่ด้านหลังครับสวัสดีพี่พทุกท่านครับแคปเจอร์ครับแคปเจอร์ครับใครที่เข้ามาแล้วแคปเจอร์ครับผมแบงค์ร้อยขายได้ใบละสองพันแบงค์ร้อยขายได้ใบละสองพันบาทครับขอบพระคุณครับนี้มาครับมาครับแวะทักทายไปทําธุระต่อขอบพระคุณพี่ธินกรครับพี่กบฏสันติภาพอ่ะพี่พี่ดูเองอ่ะซื้อขายได้จริงแค่ตามที่เขาบอกเวลาบอกให้ช่วยความทําความเข้าใจด้วยนะครับเขารับซื้อจริงแต่ต้องทาตามแบบขอบพระคุณพี่ กบฏสันที่ภาพครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับนี่พี่ๆจาแคปเจอร์ครับแคปเจอร์ครับใครแคปเจอร์แล้วพิมพ์เลข100แล้วกดไลค์รวยๆให้ผมเลยครับใครแคปเจอร์แล้วพิมพ์เลข100แล้วกดไลค์รวยๆให้ผมนลยครับมาเราจะได้รู้และทําความรู้จักไปพร้อมๆกันนะครับเราจะได้รู้และทําความรู้จักไปพร้อมๆกันนะแคปเจอร์ครับแคปเจอร์แล้วกดเลข100แล้วกดไลค์รวๆมาครับมาเราจะทําความรู้จักไปพร้อมๆกันมีมาหลากหลายให้เพื่อนๆดูเลยมีมาหลากหลายเพื่อนๆดูเลยวันก่อน เกี่ยวกับธนบัตร60บาทครับมาขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับวันก่อนนี่มีพี่ๆท่านหนึ่งนะครับนำธนบัตร60บาทใบนี้มาพี่เ็าบอกว่าคุณแบงค์เชื่อไหมธนบัตรใบนี้อยู่กับพี่มาไม่ต่ำกว่า20ปีอยู่กับพี่มาไม่ต่ำกว่า20ปีพี่ไม่รู้ม uh bon ูลค่าของธนบัตรใบนี้นี่ครับนี่คือธนบัตร60บาทรัชกาลที่9แบบพิเศษแบบตัวอย่างเพื่อนๆพี่ๆดูนะใครมีแบงค์60บาทรุ่นนี้ครับใครมีแบงค์60บาทนั่งบัลลังกรุ่นนี้ดูตรรงงนนี้้คับถาาขอท่ มีตัวหนังสือสีแดงแบบนี้มีตัวหนังสือสีแดงแบบนี้มีคําว่าตัวอย่างแบบนี้ครับบอกเพื่อนเพื่อนี่ๆเลยผมรับซื้อหนึ่งใบสามแบงค์หกสิบาบาทรุ่นนี้หนึ่งใบาขายได้สามพันหนึ่งใบขายได้สามพันบาทพี่พี่จ๋าแต่ต้องมีคําว่าตัวอย่างเท่านั้นครับแต่ต้องมีคําว่าตัวอย่างถ้าธนบัตรชนิดใดน,นะครับมีคําว่าตัวอย่างบนธนบัตร บอกเลยนะครับราคาจะพุ่งไปเป็นร้อยเท่านะราคาจะพุ่งไปละห้าสิบเท่าถึงหนึ่งร้อยเท่าครับพี่พี่จ๋าแคปเจอร์ครับแคปเจอร์ครับพี่พี่ท่านใดที่รู้แล้วครับว่าธนบตัตรหกสิบบาทหรือธนบตัตรอื่นๆที่มีราคาต้องมีคําว่าตัวอย่างรบกวนพิมพ์คําว่าตัวอย่างแล, like ล้วกดไลค์รวยๆให้ผมหน่อยครับรบกวนครับพี่พี่จ๋าพี่พี่พิมพ์คําว่าตัวอย่างแล, like ล้วกดไลค์รวยๆให้ผมให้ผมหน่อยครับมาจะได้เป็นพยานจะได้ความรู้นะครับที่ผมมอบให้ทุกท่านเนี่ยบรรจุเข้าไปอยู่ในสมองจริงๆรินะ มาครับใครที่รู้แล้วครับธนบัตร60ิบาทใบนี้มีราคาต้องเป็นแบบตัวอย่างรบกวนพิมพ์คําว่าตัวอย่างแล้วกดไลค์รัวๆมาครับสวัสดีทุกๆท่านนะสวัสดีทุกพื้นที่ครับมาครับมาครับหกสิบบาทแรกสามพันหกสิบบาทแรกสามพันบาทนี่คือธนบัตรหกสบาทราชการเก้าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเป็นธนบัตรที่ผลิตออกมาโคตรเยอะเลยแต่บางใบเป็นแบบนี้ครับใบละสามพันบาทครับมาครับครับเจอครับ ใครแคปเจอร์แล้วพิมพ์คำว่าตัวอย่างมาครับมาครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับนี่ครับพี่พี่จ๋าพี่พี่่านใดครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้าธนาคารกรุงไทยสาขาทียานรับเช่าพระเครื่องครับรับเช่าพระเครื่องนี่คือพระคำหมากของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัฒทุ่ตุงครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆเดี๋ยวให้ดูชัดๆใครมีพระเครื่องแบบนี้ผมยินดีรับเช่าครับผมยินดีรับเช่าให้ราคายุติธรรมแน่นอนนะฮะแอดไลน์ไอดีตามหน้าจอเข้ามาได้ครับ แอดไลน์ไอเดีอําหนาจอดกมได้นี่คือพระคำหมากคำพระคำหมากของหลวงพ่อฤาษีลิงดําครับมาอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นี่ใครมีแบบนี้สวยๆเหรียญล้วเป็นหมื่นนะสวยๆเหรียญล้วเป็นหมื่นนะครับใครมีนะฮะเอามาขายผมได้พระเลี่ยมทองครับพระเลี่ยมทองนะครับพระทองคำนะฮะผมยินดีรับซื้อให้ราคา er. ดีมากกว่าร้านทองแน่อนอนนี่พระทองคํามาจากนี่ใครมีแบบนี้เป็นพิมพ์ใหญ่แบบนี้นะครับ ผมรับตื้อนะกล่องครบใบครบ1นึ0 0 0สบาทครับผมรับตื้อครับกล่องครบใบครบ1นึ0 0 0สบาทใครมีพระเครื่องนะครับมีแล้วอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาเนี่พี่บีดูนะมีหลากหลายเลยมีหลากหลายเลยนะครับรับเช่าหมดเลยหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านครับหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านใครมีของพวกนี้ใครมีพระเครื่องพวกนี้มีแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับสามารถแอดไลน์ไอเดีเข้ามาได้นี่เต่าหลวงปู่หลิว เตาของหลวงปู่เหลีววัดไร่ตังทองครับนี่แบบนี้เอามาขายได้องค์หนึ่งนะครับ4ีห้าพันนะองคหนึ่งตัวตั้ขั้นต่ำาีห้าพันครับนี่เป็นพระของหลวงปู่ทวดวัดทางให้ครับนี่เป็นพระของหลวงปู่ทวดวัดทางให้หลังตัวหนังสือแบบนี้มีราคาสวยๆองคหนึ่งหลายหมื่นนะสวยๆองคหนึ่งหลายหมื่นครับนี่คือพระพระหน้าปกครับพระปกของหลวงปู่โตวัดปฐุมพีใครมีพระพวกนี้นะเอามาแลกเงินได้เลยเอามาแลกเงินครับร้านเขียนเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาทิ่ย่าน ตามแผนที่ตามหน้าจอมีพระทองคําครับใครมีพระทองคํานะครับบอกเพื่อนเพื่อนพี่ๆเลยผมยินดีรับเช่าพระทองคําให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนยินดีรับเช่าพระทองคําให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนครับมาครับใครมีแบบนี้เอามาได้ใครมีแบบนี้เอามาได้ครับให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนนะจ๊ามาครับมาครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับนี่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 มีคนว่าผมอีกแล้วขอว่าคนคนนี้หน่อยนี่คุณชื่ออะไรเนี่ย คุณชื่อวิภาครับนี่คุณวิภางามอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยแงมแสมหรืออะไรเนี่ยคุณวิภาครับมาว่าผมขี้โม้พี่ๆจ๋าช่วยบอกคุณวิภาหน่อยตามหน้าจอเนี่ยคนที่ชื่อวิภางามอะไรเนี่ยงามแสมหรืออะไรเนี่ยเอาตามนี้นะผมอ่านไม่ออกนะแต่คุณวิภาครับรบกวนออกไปจากเพจผมคุณไม่จําเป็นต้องเข้ามาดูผมเพจผมไม่มีคุณแม้แต่คนเดียวเพจผมก็ไม่ได้แย่ลงครับเพจผมมีแต่สูงขึ้นคุณวิภาถ้าคุณไม่เปิดใจ คุณไม่ต้องมาดูผมกดอันเฟนกดออกไปจากเพจผมครับนี่ผมไลค์ให้เฉพาะเอตีดูเนี่ยพันกว่าท่านเนี่ยวันนี้มีแต่เอตีที่รอดูความรู้ไม่ใช่คนปากหมาแบบคุณวิภาคุณวิภาครับฟังให้ดีคุณวิภางามสแสมเนี่ยวันหนึ่งนะเทปนี้นะครับที่ผมเนี่ยเห็นชื่อคุณวิภาเนี่ยมันจะรีลันเนี่ยเป็นพันๆรอบเป็นล้ลานๆรอบนะชื่อคุณวิภางามสแสมหรืออะไรเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้ครับ ขึ้นแบบนี้เป็นแกะดำคุณวิพาเชื่อผมผมให้โอกาสคุณนะถ้าเป็นคนอื่นนะเขาฟ้องคุณชิบหายไปแล้วรอบก่อนมีคนฟ้องนะครับ2ี่สิบล้านบาทผมถามว่าเอาตรงๆนะไม่ได้ดูถูกคุณวิพานะคุณวิพาอาจจะมีเงินก็ได้แต่ผมว่านะคุณวิพาไม่มีปัญญามาจ่ายแน่นอนครับเชื่อผมสงบปากสงบคําครับอย่าเป็นเกียนคีย์บอร์ดนะฮะอบอุ่นบนโลกออนไลน์แต่เดียวดายที่หน้าบันลังแบบนี้ไม่เอานะแบบนี้ไม่เอานะครับพี่จ๋า ช่วยบอกพี่วิภาหน่อยช่วยบอกไอ้คุณพี่วิภาหน่อยครับมาครับมาครับไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนี่นี่เอฟซีเขาก็เขียนให้มึงดูเนี่ยแต่คุณวิภามึงไม่ดูกูไม่รู้ว่าจะบอกมึงว่ายัางไงผมไม่รู้จะบอกคุณว่าไงครับนี่คุณดูนี่แหกตาดูครับแหกตาดูมิหน้าห่ะคุณถึงเป็นแบบนี้มิหน่าห่ะคุณถึงเป็นแบบนี้ครับมาครับมาครับใครที่ดูอยู่นะฮะแล้วรู้นะครับว่าผมซื้อจริงขายจริงบอกพิมพ์บอกหน่อยลบกวนจากใจเลย พิมบอกหน่อยครับกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านที่ํำไม่เสียเวลาครับไปครับโรงเรียนก้าวครับมาครับมาครับมาเลยนี่พี่แม่ดาวบอกว่าออกไปเลยไม่ดูไม่ถ้าไม่อยากดูไม่ต้องดูครับออกไปเลยพี่แม่ดาวบอกมาครับมาครับมามาเรามาดูกันนี่คือเหรียญพระราชพัพติศกญณาพิเศษครับเป็นเหรียญพระราชบัพติศกานาพิเศษแบบที่ผมบอกพี่พี่ว่าใครมีแบบนี้ ใครมีแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับแต่อันนี้ไม่ใช่เหรียญละเจ็ดแสนนะอันนี้ไม่ใช่เหรียญละเจ็ดแสนครับสภาพใหม่ๆเอามาขายผมได้เหรียญละสองพันใครมีเหรียญสิบาทกันยนาแบบนี้สภาพใหม่ๆผมรับซื้อครับเหรียญละสองพันดูนะเหรียญสิบาทกันยนาพิเศษแบบนี้หยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนถ้าเป็นแบบพระเสียนกลับแบบนี้ถ้าเป็นแบบพระเสียนกลับแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับสภาพใหม่อละสองพันสภาพใหม่เหรียญละสองพันบาทแต่ครับแต่ครับแต่วันนี้ครับพิเศษ วันนี้พิเศษ er, ผมมีเหรียญพระราชพิธีการจนาพิเศษแบบที่สุดยอดหายากไมหมทุกท่านดูครับแบบที่สุดยอดหายากไหมทุกท่านดูสักครู่นะครับสวัสดพีพี่พี่ทุกท่านครับสวัสดพพีพี่พี่ทุกท่านครับมาครับน,น,นานๆจะหยิบออกมาจากธนาคารทีนะครับนี่คือเหรียญพระราชพิธีการจนาพิเศษครับเป็นเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าใครมีแบบนี้ผมรับซื้อ7,00 0 0สบาทนี่มันจะมีขาตั้งแบบนี้ครับ มันจะมีขาตั้งแบบนี้พี่พี่เหน็นไหมนี่จะมีขาตั้งแบบนี้นี่คือเหรียญพระราชพิธีการนาพิเศษเหรียญ50ปีกาญนาพิเศษครับไซส์ขนาดของเหรียญเพื่อนๆพืนี่พี่ฟังให้ดีนะไซส์ขนาดของเหรียญเหรียญนี้นะครับพระราชพิธีการนาพิเศษจะมีขนาดนี้คือขนาด5เซนติเมตรครับเพื่อนๆพนี่พี this, er ่ดูนะขนาดของเหรียญเหรียญนี้5เซนติเมตรครับใครที่มีเหรียญการนามีไซส์ใหญ่แบบนี้ครับผมยินดีรับซื้อนะบอกทุก shortly. ท่านนะครับ ผมยินดีรับซื้อ1เหรียญ7,00แสนบาทครับนี่คือด้านหลังครับนี่คือด้านหน้าฮะอ่ะให้เพื่อนๆดูกันแบบชัดๆนี่คือด้านหลังและนี่คือด้านหน้าครับนี่ให้พี่ๆดู1เหรียญเอามาขายผมได้7 0 0 0แสนบาท1เหรียญประกาศรับซื้อจริงครับ7 0 0 0แสนบาทเอามาได้เลยนะฮะเหรียญการจนาพิเศษแบบนี้อ่ะพี่ๆดูขนาดก่อนนะไม่ใช่เหรียญ10บาทนะครับ ไม่นี่ไม่ใช่เหรียญสิบาทกัญชาพิเศษอ่ะพี่ๆดูขนาดก่อนนะเปรียบเทียบขนาดกับเหรียญสิบกัญชาพิเศษนะครับนี่พี่ๆดูขนาดไม่นี่ครับแบบนี้ครับเหรียญใหญ่มากๆเหรียญใหญ่มากๆอ่ะให้ดูกันชัดๆให้ดูกันชัดๆด้านหน้าจะเขียนแบบนี้ครับพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาาภูมิพลอดุลเยเดชสยามบินทราธิราชนะครับบรมานาถบ,บพิษนะฮะนี่คือด้านหน้าครับ นี่คือด้านหน้าครับและนี่คือด้านหลังมาพร้อมกรอบทองแบบนี้เลยบางบ้านจะไม่มีกรอบทองนะครับบางบ้านจะไม่มีขอบทองมีแต่เหรียญเปื่อยๆนะใครมีเหรียญแบบนี้ใครมีเหรียญการจนาพิเศษแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับผมยินดีรับซื้อในราคา1เหรียญ จ็ดแสนบาทครับหนึ่งเหรียญเจ็ดแสน 7, บาทด้านหลังจะมีเขียนว่าอย่างนี้ครับฉจลองสี่ล่าสมบัติครบห้าสิบปีการจนาพิเศษเก้ามิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าหนึ่งเหรียญรับซื้อเจ็ดแสนฟังไม่ผิดแน่นอนครับเหรีนยญการจนาแบบนี้อันละเจ็ดแสนบาทครับแคปเจอร์ครับแคปเจอร์ครับใครแคปเจอร์แล้วกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับแคปเจอร์ครับเหรียญน,นี้รับซื้อนะใครมีเอามาขายผมนะเจ็ดแสนดูขนาดนะครับดูขนาดนะหนึ่งเหรียญเจ็ดแสน 7, บาทแคปเจอร์ครับ ใครแคปเจอร์แล้วกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับหาโคตรยากเลยนะบอกเพื่อนๆพี่ๆนะครับหาโคตรยากนะไม่ใช่เหรียญกาจนาทุกเหรียญจะขายได้นะนี่นี่ดูนะไม่ใช่เหรียญสิบนะครับไม่ใช่เหรียญสิบนะเดี๋ยวจะมีคนเข้าใจผิดนะครับดูไซส์ดูขนาดนะเปรียบเทียบให้ดูแบบนี้ครับใครแคปเจอร์แล้วกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับสวัสดีน้องทิตินะครับจิตคามนะครับขอบพระคุณรับน้องชายที่เข้ามาแวะดูพี่ชายครับมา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  จานิกนะครับจานิกนะครับมาขอบพระคุณครับนี่คือด้านหลังครับนี่คือด้านหลังของเหรียญการจนาพิเศษครับมาใครแคปเจอร์แล้วกด9กดหัวใจรวมๆมาครับกด9กดหัวใจรวมๆมาครับแคปเจอร์ด้านหน้ากด1แคปเจอร์ด้านหลังกด9ครับส่งสัญญาณให้ผมรู้ทีผมจะได้เดินทางต่อเลยครับจะได้เดินทางกันต่อฮะมาครับมาครับ เหรียญแบบนี้เป็นเหรียญหายากนะใครไม่มีก็ดูไว้ประดับความรู้ครับใครไม่มีก็ดูไว้ประดับความรู้เชื่อผมไม่แน่สักวันเราอาจจะเจอไม่แน่ครับสักวันเราอาจจะเจอครับนี่เหรียญขนาด5เซนติเมตรนะเหรียญเหรียญนี้ขนาด5เซนติเมตรนะครับดูนะเหรียญกาญนามีราคาต้องเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้ผมรับซื้อครับ1เหรียญฟังไม่ผิดแน่นอน7 0 0 0แสนบาทครับแคปเจอร์ครับแคปเจอร์ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับมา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  เป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญการจนาพิเศษที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครมีแบบนี้เอามาขายผมผมยินดีรับซื้อนะครับในราคาเหรียญละเจ็ดแสนบาทถ้าใครมีเอามาได้เลยร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านรับซื้อแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคำนะครับพระเครื่องพระพุทธชาใครมีแล้วอยากจะขายแอดไลน์ไอดีตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมาหาผมมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของที่ท่านส่งมาหาผมยังไม่มีราคา กราบขอภัยครับกราบขอภัยมานะที่นี่ครับขออนุญ,ญาตเปิดไลน์ดูอย่างเดียวนะเพราะตอนนี้ไลน์ที่ท่านส่งมามันเยอะมากๆม,มันตอบไม่ทันจริงๆครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มแป้ว่าจุบราเนี่ยขอลาพี่ๆทั้ง1300ท่านไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามการน้าชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลองแอดไลน์ไอดีมาเลยนะครับแอดที่บี0อนน์หนะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสียาล้านเปิดทุกวันนะครับ